ดีค่ะ พบกับ Pa Duern Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้ป้าเดือนจะพามาดูต้นไม้ มงคลอีกชนิดหนึ่งนะคะ ต้นไม้ชนิดนี้เนี่ยปลูกไว้จะเป็นสิริมงคลกับเจ้าของบ้านมากๆเลยนะคะ ดีกับผู้อยู่อาศัยและก็เป็นต้นไม้ฟอกอากาศได้ด้วยนะคะ คือต้นยางแดงนี่เองนะคะ ต้นยางแดงด่างอินเดียนะคะ ของป้าเดือนเนี่ยก็มีอยู่สองต้นเนาะ อันนี้เป็นต้นยางแดงด่างขาวนะคะ กับต้นยางแดงด่างสีแดงนะคะ อันนี้เขาด่างแดงค่ะนะคะ แล้วป้าเดือนจะพาไปดูว่าเขาเป็นมายังไงกันบ้างนะคะ แล้วตามป้าเดือนไปเลยนะคะ
ป้าเดือนปลูกไว้สองต้นนะคะ ต้นยางแดงอินเดีย อีกต้นหนึ่งก็แดง ด่างแดงนะคะ ใบเขาจะสวยมากๆเลย ใบเขาจะออกสีแดง แล้วก็ พื้นใบก้านใบเขาก็จะสีแดงนะคะ ยอดอ่อนออกมาเขาก็จะเป็นสีแดง ถ้าออกใหม่ๆเนี่ยเขาจะเป็นอมเขียวนะคะ แล้วก็ต่อไปเขาก็จะเป็นสีแดงนะคะ ก้านใบของเขาก็แดงสวยมากๆเลย แล้วอีกต้นหนึ่งก็เป็นยางแดงด่างขาวค่ะยางแดงด่างขาวเนี่ยก็สวยมากเหมือนกันนะคะ ความด่างของเขาและความกว้างของใบเขาก็สวยมากๆเลย ต้นไม้ชนิดนี้เนี่ยเชื่อว่าเป็นไม้มงคลปลูกแล้วจะเป็นสิริมงคลกับผู้อยู่อาศัยนะคะ กับเจ้าของบ้าน แล้วให้ความเป็นสิริมงคลกับเจ้าของบ้านด้วยนะคะ ในความเชื่อในเรื่องของความเป็นสิริมงคลกับคนไทยเป็นสิ่งที่อยู่คู่กันมานานนับตั้งแต่อดีตกาลแล้วล่ะค่ะ แต่เป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อมาก ที่คนไทยในยุคใหม่ก็ยังคงความเชื่อเกี่ยวกับความเป็นมงคลของพันไม้และสิ่งต่างๆ อย่างไม่เสื่อมคลายเลยค่ะ เหตุผลก็มีอยู่ว่าอาจจะส่งมาจาก ส่งผ่านความเชื่อจากรุ่นสู่รุ่น ทำให้ความเชื่อเหล่านี้ ยังไม่เลือนหายไปจากสังคมไทยของเราเลยนะคะ หนึ่งในสิ่งที่คนรุ่นใหม่ๆ รวมถึงคนรุ่นเก่าๆด้วยนะคะ อย่างป้าเดือนเนี่ยก็รุ่นเก่าแล้วเนาะ <laughs> ความเชื่อ กันก็หมายความว่า พันไม้ต่างๆ ซึ่งหามาปลูกไว้จะช่วยเสริมความเป็นมงคลในการใช้ชีวิต และช่วยให้เจ้าของบ้านมีความสุขร่มเย็นอยู่เสมอนะคะ หนึ่งในพันไม้มงคลที่น่าสนใจยุคนี้ ก็คงหนีไม่พ้นต้นยางแดงอินเดียนี่เองที่ป้าเดือนซื้อมานี่เองนะคะ เห็นไหมคะ สวยมากๆเลย นอกจากให้ความสวยงามแล้วยังเป็นสิริมงคลด้วยนะคะ ต้นไม้ยางแดงอินเดียเนี่ยมีความเชื่อว่า หากผู้ใดปลูกต้นยางอินเดียในบ้านหรือภายในบริเวณบ้านต้นไม้มงคลนี้ จะช่วยเจียวยาและส่งเสริมผู้อยู่อาศัยในบ้าน ให้มีความเจริญเติบโตหรือหากวางไว้ในมุมมืดของบ้านจะช่วยเพิ่มพลังชีวิตให้แก่ผู้อยู่อาศัยได้ด้วยนะคะ ต้นยางแดงอินเดียเป็นพันไม้ที่ชอบแสงสว่างนะคะ จึงสามารถปลูกได้ ทั้งในบริเวณที่แดดส่องถึงหรือปลูกนอกบ้านก็ได้ แสงแดดจะช่วยให้ต้นยางแดงอินเดียเนี่ยสามารถแตกใบใหม่และทำให้ใบมีสีเข้มสวยเลยเห็นไหมคะดูอย่างของป้าเดือนนี่เลยนะคะโอ้ยสีเขา สวยมากๆเลยยางแดงขาวนี่ก็สวยเด่นเลยนะคะยางแดง ด่างแดงนี่ก็สวยมากๆเลยของป้าเดือนเนาะ การปลูกต้นยางแดงอินเดียในบ้านนั้นน่ะสามารถช่วยฟอกอากาศได้ด้วยนะ เอ่อเพื่อนๆจึงสามารถวางต้นยางแดงอินเดียในมุมต่างๆของบ้านในบริเวณที่ต้องการฟอกอากาศได้เลย แต่เมื่อปลูกต้นยางแดงอินเดียภายในอาคารลำต้นจะเอนเข้าหาแสงแดดใช่เลยนะคะจนอาจทำให้ลำต้นสูงเรียวและเสียทรงวิธีแก้ไขของต้นยางแดงอินเดียเสียทรงจะ ออกจากปลูกภายในอาคารหรือตัดแต่งกิ่งและสามารถนำไปขยายพันธุ์ต่อได้ด้วยการปักชำเลยนะนะคะถ้าอยากได้ต้นใหม่ยังไงก็ตัดกิ่งเอาไปชำแล้วก็ได้ต้นใหม่แล้วก็ได้ต้นไม้มงคลปลูกกันทั่วบ้านเลยค่ะและด้วยคุณสมบัติในการฟอกอากาศ และช่วยป้องกันฝุ่นละอองของต้นยางแดงอินเดียในบริเวณที่เหมาะสมที่สมในการวางต้นไม้อินเดียนี้ก็คือในห้องที่คุณมักอาศัยอยู่และทำกิจกรรมบ่อยที่สุดเช่นห้องนั่งเล่นหรือห้องทำงานเป็นต้นนะคะ ยางแดงอินเดียเนี่ยเป็นไม้ยืนต้นที่สามารถสูงได้เกือบสามสิบเมตรเลยนะคะ แต่บางชนิดก็มีลักษณะเป็นไม้พุ่มหรือไม้เลื้อยนะคะบางชนิดนะคะเมื่ออายุมากขึ้นต้นยางแดงอินเดียจะมีราก ห้อย ออกมาคล้ายต้นไทรเพราะถือว่าเป็นไม้ตระกูลเดียวกัน ภายในลำต้นของยางแดงอินเดียจะมีน้ำยางสีขาวๆเมื่อปล่อยให้น้ำยางเหล่านั้นแห้งตัวจะมีลักษณะเป็นก้อนแข็งๆสามารถนำมาใช้เป็นยางลบได้เลยนะนะคะ ดังนั้นต้นยางแดงอินเดียจึงมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า ต้นยางลบนั่นเองนะคะ ต้นยางแดงอินเดียเนี่ยพอเราปลูกไปนานๆนะคะเขาอยู่ในบ้านเนาะแล้วก็ ฝุ่นละอองเขาก็จะจับนะคะ เราก็ทำความสะอาดไม่ยากเลย หาผ้ามาลูบนะคะ ลูบอย่างที่ป้าเดือนลูบลูบแบบนี้เลย เขาก็จะสะอาด และใบก็จะเป็นเงาวาวขึ้นมาเหมือนเดิมเลยนะคะ ใบเขาก็จะสดใสขึ้นมาอีกเลย เราก็เอาไว้เห็นไหมคะ ใบก็จะสดใสเงาวาวเลยเห็นไหมคะ แบบนี้เลยละค่ะนะคะ หาซื้อมาปลูกกันนะคะ เป็นต้นไม้ฟอกอากาศ และเป็นไม้มงคลให้กับชีวิตเราอีกด้วยนะคะ เอามาไว้ตกแต่งบ้าน อันนี้ป้าเดือนเอาแต่งไว้สำหรับใน บันไดบ้านนะคะเวลาขึ้นบันไดบ้านเนี่ยตรงบันไดบ้านตรงมุมนะคะป้าเดือนก็เอามาวางไว้เนาะเดี๋ยวเขาก็เจริญเติบโตขึ้นไปอีกเห็นไหมคะป้าเดือนจะวางไว้ตรงบันได อันนี้สวยมากๆเลยป้าเดือนชอบต้นนี้มากเลยนะคะสองต้นนี้ป้าเดือนรักเขามากเลยเพราะเป็นทั้งไม้มงคลแล้วก็เป็นทั้งไม้ฟอกอากาศให้ป้าเดือนด้วยนะคะนะคะอย่าลืมนะคะอย่าลืมหามาใช้กันเนาะถ้า หาซื้อมาไว้ประดับบ้านเพื่อจะได้เป็นสิริมงคลกับชีวิตของเรานะคะ
อย่าลืมนะคะ อย่าลืมไปหาซื้อมาไว้ปลูกไว้ประดับบ้านกันนะคะ เป็นต้นไม้ฟอกอากาศ แล้วก็เป็นต้นไม้ที่เป็นมงคลดีสำหรับผู้ที่อยู่อาศัยนะคะ อย่า ไว้สำหรับเยียวยาหัวใจเวลาที่เราจิตใจไม่มีพลังนะคะ เขาจะช่วยให้จิตใจเรามีพลังเพิ่มขึ้น แล้วก็เป็นต้นไม้มงคล ให้กับเราผู้ปลูกและผู้อยู่อาศัยด้วยนะคะ อย่าลืมไปหาซื้อมาไว้ประดับบ้านแล้วก็ประดับ ที่ต่างๆในบ้านเราหรือว่าประดับสวนด้วยนะคะ แต่ที่บ้านป้าเดือนเนี่ยอยู่ในเมืองนอกเนี่ยเนาะเราเอาไว้ข้างนอกไม่ได้นะคะ เพราะว่าข้างนอกน่ะหนาว แล้วทีเนี้ย อากาศเขาเย็นมาก เราก็เลยต้องเอาไว้ในบ้านนะคะ เป็นต้นไม้ประดับในบ้านค่ะสำหรับคนเมืองนอกนะคะ อย่าลืมนะคะ ไปหาซื้อมาไว้ประดับกันนะคะ แล้วก็คลิปเนี้ยป้าเดือนต้องลาไปแล้วเนาะอย่าลืมพบกันคลิปหน้านะคะ แล้วคลิปหน้าป้าเดือนจะหาต้นไม้สวยๆมาให้ดูกันอีกเนาะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ป้าเดือนต้องลาไปแล้ว กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะบ๊ายบายจ้า ถ้าเกิดว่าข้อมูลผิดพลาดประการใดป้าเดือนขออภัยไว้ด้วยนะคะ